ฉันจะขอนอนอยู่อย่างนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทักทายนะครับ เปื้อนๆ ตี้น่าฮักของเฮานะครับ กับช่องทาง AJ แอนกับโจ๊กนะครับ ขณะนี้เปื้อนๆ กำลังดูไลฟ์สตรีมมิ่งนะครับ จากช่องน้อยๆ ของเราอยู่นะครับ เข้ามาแล้วนะครับ ก็ขอกำลังใจสักเล็กสักน้อยนะครับ ปอหื้อเฮาได้มีแฮง มีกำลังใจในการทำช่อง YouTube นะครับ ขอมากั๋นคนละสักไลก์สองไลก์นะครับ ก็จะเป๋นพระคุณยิ่งนะครับ นะฮะ แลงนี้เปื้อนๆ เป๋นไงพ่องครับ เยียะก๋านเยียะงานเสร็จแล้วหรือยังนะครับ พรุ่งนี้เป๋นวันหยุดนะครับผม สำหรับหลายๆ คนนะครับ แต่สำหรับบางคนอาจจะบ่หยุดนะครับ เพราะว่าอาจจะทำงานแล้วก็ไปหยุดยาวในช่วงปีใหม่นะฮะ ก็ต้องขอเป๋นกำลังใจให้กับทุกคนตวยนะครับ ตี้เป๋นทั้งแรง ทั้งกาย แล้วก็ทั้งทุนทรัพย์นะครับผม ในก๋านกอบโกยนะฮะ จากก๋านจากงาน เอาไปกับฝากญาติปี้น้องนะครับ ตี้อยู่ตางบ้านของเฮานะครับ นะครับผม ก็อย่างตี้เฮาคุ้นเคยกั๋นนะครับ ช่อง AJ แอนกับโจ๊ก ส่วนใหญ่ก็จะเป๋นคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของก๋านทำกับข้าวนะฮะ นู่นนู่นนี่นั่นก็เป๋นนิดๆ หน่อยๆ นะครับผม เป๋นต๋ามสไตล์ของช่องเฮานะฮะ
ใครเป๋นหนี้ ใครเป๋นหนี้
นะครับ แล้วตอนที่พี่แอนถามหานี่ พี่แอนคุยก่อน
สวัสดีค่ะ เจอกั๋นแหมแล้วนะคะ เสื้อแดงนะคะ วันนี้เนี่ย แต่เจ๊าก็เห็นเสื้อแดง เมื่อแลงก็เห็นเสื้อแดง ก็ยังบ่ได้อาบน้ำเตื้อนะคะ ต๋อนนี้ยังบ่เถิงเวลาเฮาเตื้อ ข้าวแลงเฮายังบ่ได้กิ๋นเตื้อ แล้วเฮายังบ่ได้มาพบปะกับ
เพื่อนๆ สมาชิก
สมาชิกของเฮาต๋อนยามแลงเตื้อ
ถูกต้องเลยนะครับผม อย่างตี้บอกนะครับ ช่องเฮาก็เป๋นช่องน้อยๆ นะครับ เฮาก็ทำคอนเทนต์แลกกับไลก์นะฮะ เพื่อนๆ กดไลก์หนึ่งกำสองกำก็เป๋นพระคุณยิ่ง
เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อเฮา
จ้ะ นะ
ก๋ำลังใจ๋ดวงน้อยๆ
ถูกต้อง ของบ้านน้อยๆ ถูกต้องนะครับ ของเฮา นะครับผม ยูทูบเบอร์จะอยู่ได้กับก๋ำลังใจ๋ของเพื่อนๆ จ้ะ นะครับผม
ก๋ำลังใจ๋
จากใครหนอขอเป็นทานให้ฉันได้ไหมนะครับ นะครับ โอ้ย คันนะครับ นะครับ อย่างตี้ช่องเฮานะครับผม พยายามนำเสนออาหารหลากหลาย จ้ะ นะครับผม บ่ว่าจะเป๋นอาหารไทย
จ้ะ
อาหารเมือง อาหารจีน
อาหารทุกภาค
อาหารทุกภาคนะครับ วันนี้เฮาขอข้ามน้ำ ข้ามทะเล ข้ามเขา นะ
ออกนอกประเทศไปเลย
ออกนอกประเทศ อ่ะ บ่ฮู้ว่าทำวีซ่า ทำพาสปอร์ตกั๋นแล้วหรือยังนะครับ ถ้ายังบ่ได้ทำเตื้อ มาดูตี้บ้านไอ้โจ๊กปี้แอนก่อนนะครับ
อันนี้บ่ต้องวีซ่าก็ได้พี่โจ๊ก
จ้ะ อ้าว ทำไมอ่ะ
เพราะว่าไปแค่พาสปอร์ต เล็กน้อย แค่นั้น
นะครับ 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 สวัสดีครับ ไอ้ฟานนะครับ พ่อของน้องฟานนะครับ สวัสดีครับ นะ นะครับ วันนี้เราจะมาอยู่กับอาหารตี้เปิ้นว่าอาหารใหญ่
ใหญ่ขนาดไหน
ไทย
ทั้งเล็กทั้งใหญ่ ใหญ่ขนาดไหน
ทั้งใหญ่ทั้งยาว
โอ้ ชอบมากเลย
ครับ อาหารไทยในที่นี้คืออาหารใหญ่ที่นี่ก็คืออาหารไทยใหญ่
อ๋อ
นะครับผม อาหารของปี้น้องชาวไทยใหญ่ ปี้น้องชาวพม่านะครับผม นะฮะ เปิ้นฮ้องว่า YUZANA
YUZANA
บ่ใจ้กิ๋นชะนาเนาะ จะเคว้นชะนาเนี่ยบ่ใจ้นะ
เคว้นชะนานี่เดี๋ยวป้อน้องฟานตี้ถ้าจะอันฮู้จักดี
ครับ
เคว้นชะนา
เปิ้นอยู่เกาหลี
ก็เคว้นชะนาภาษาเกาหลี
ไอ้นี่คือว่าภาษาแอฟริกา
ภาษาเกาหลี
สวัสดีครับ พี่มาลาย สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ มาลายมานะครับ นะครับ วันนี้เฮาจะทำอาหารไทยใหญ่นะครับผม
จ้ะ ปี้น้องไทยใหญ่
จ้ะ นะคะ บ่ใจ้ว่าเป๋นอาหารนะปี้น้อง มันเป๋นของว่างของกิ๋น
แม่น
นะครับผม เฮาจั่วหัวไปว่า Tea spicy salad
โอ้
นะฮะ
ทีนี่ก็คือใบชา
ครับผม ใบชานะฮะ เฮาก็จะมานำเสนอนี่นะฮะ ไปซื้อมา ไปซื้อมานะครับเพื่อนๆ นี่นะครับ นี่คือ YUZANA นะฮะ YUZANA นะครับ
YUZANA นะคะ แต่ว่าเป๋นกำของปี้น้องไตเปิ้นฮ้องว่าเหน่งยำ
ไว้เนาะสิ พูดกับลูกกับหลาน จะเอาใจว่าอย่างนั้นเข้าไปในหัวใจ วาย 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 นะครับ
เจ็บคอแตก เหน่งในภาษาของปี้น้องไตใหญ่เปิ้นฮ้องเป๋นกำแปลว่าชา
จ้า นะครับผม ไอ้ฟานเปิ้นก็ถามนะ ป้อน้องฟานเปิ้นถามว่า จะเยียะหยังกั๋นกิ๋นนะครับ วันนี้เฮาจะยำใบชานะครับผม จากตัวนี้นะฮะ สั่งซื้อได้ในช่องช้อปปิ้งของเราได้เลยนะครับผม
ใช่ค่ะ
ถุงนึ่งบ่แปงนะครับ ถุงละ 10 บาทนะฮะ นะ ซื้อเอาไปลองขำๆ ใครที่บ่เกยซื้อของออนไลน์ก็ลองซื้อของออนไลน์ที่ช่องเราได้
เดี๋ยวมันจะเป๋นจะใด เดี๋ยวเฮามาดูด้วยกั๋น จ้ะ แล้วค่อยตัดสินใจว่าจะช้อปปิ้งหรือเปล่า
ถูกต้องนะครับผม แล้วทีนี้นะครับผม มี YUZANA หรือว่าใบชาสำเร็จรูปอยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผม อย่างอื่นลองมีอย่างเพิ่มเติมนะครับ อย่างอื่นก็มีนะฮะ อู้ถึงยำต้องอู้นึกถึงอย่างพี่แอน
ขึ้นชื่อว่ายำต้องมีพริก
ถูกต้องนะครับผม ใจ๊พริกแดงนะฮะ พริกแดงจินดาวันนี้นะครับผม ใช้ 1 เม็ดนะครับ เม็ดใหญ่เม็ดหลวงนะครับ เฮาใจ๊ 1 เม็ดนะครับเพื่อนๆ แล้วก็อย่างไรครับพี่แอน ถึงยำ
หอมแดง
หอมแดงนะฮะ นะครับผม แครอทนะครับ
แครอท
ใช้ประมาณสามหัวนะครับ
จ้ะ แล้วแต่ชอบ
แล้วแต่ชอบนะครับ ถ้าเฮาชอบแบบหอมแขกหอมจีนก็ใจ๊ได้นะครับ แต่ไอ้โจ๊กกับพี่แอนนี่แบบคนเมืองนะครับ อ่ะ ฮู้ได้เลยคนเมืองครับ ฮู้ดังเฮามันจะบ่เหมือนใผนะครับ ตรงนี้มันจะแป๊บนะครับผม
ฮู้ดังก่อแมบ
นะครับ ฮู้ดังเฮาจะเหมือนกับอิคคิวซัง
จ้ะ
จะแป๊บตรงส่วนสันนะครับผม แล้วมันจะบ่บาน
แต่มันจะเชิดตรงปลาย
ถูกต้องนะครับ พอเฮาจะใจ๊หอมแดงเมืองนะครับ ในการทำนะฮะ แล้วก็ขาดไปนะครับ เมนูยำนะฮะ ต้องพูดถึงนี่เลยนะจ๊ะนะฮะ นี่คือ โอ้ ไอ้หยังนี่มือมาเลยพี่พ่ายนะครับ
มะนาว
มะนาวนะครับผมนะครับ สวัสดีทักทายนะครับ คุณนิตยา สวัสดีครับ นะครับ นะฮะ นะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ นะฮะ อ่ะ นะครับ สวัสดีทักทายจ้า นะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดไลค์ กดไลค์ นะฮะ แล้วก็จะมีนะฮะ มะเขือเทศนะครับเพื่อนๆ มะเขือเทศ ใส่มะเขือเทศหรือว่า tomato ด้วยนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ วันนี้เราต้องการความเป็น vegetarian นะฮะ เราใส่เต้าหู้นะฮะ เต้าหู้อะไรนะฮะ เต้าหู้ก้อนนะครับ เราทำการอบนะครับผม ด้วยหม้ออบลมร้อนนะครับ นะฮะ อย่าลืมกดไลค์ กดไลค์ กดไลค์
เข้ามากดไลค์ กดเลิฟ
จ้า แล้วก็ต้นหอมผักชีนะจ๊ะ นะ เราต้องมีนะฮะ แล้วที่ขาดไม่ได้ นี่เลยจ้านะฮะ ยำนะฮะ YUZANA นะครับ อย่าลืมนะจ๊ะ นะครับผม อ่ะ นะฮะ เราจะมาผ่าตัดดูนะครับ ว่าในซองนี้มีอะไรนะฮะ อันนี้ไม่ใช่มาม่านะครับผม แล้วไม่ใช่ไวไวนะครับ นี่คือใบชา ใบชา you know ใบชา นะฮะ นี่นะครับ
แต่อันนี้จะบ่มีเนื้อสัตว์เลยนะคะ เปิ้นบอกว่าคนที่เป็น vegetarian เนี่ย จ้ะ ทานได้
แล้วนะครับ อ่ะ เอาให้ดูก่อนนะครับ นี่คือ YUZANA นะฮะ
นี่นะคะ นี่คือใบชาที่เปิ้นผ่านการทำความสะอาดแล้วก็หมักใส่น้ำมัน ใส่
พริก
ก๋านหมักเรียบร้อยนะคะ
ปรุงให้เปรี้ยวแล้ว
จะออกเปรี้ยวๆ หน่อย
นะครับผม นะคะ นี่ฮะ นี่นะครับผม นี่คือใบเมี่ยงนะครับ ใบเมี่ยงหรือว่าใบชายำนะจ๊ะ นะฮะ แล้วก็นะฮะ ตรงนี้ในซองนี้นะครับ นี่คือถั่วลิสง ถั่วลูกไก่ และก็ถั่วแปยีนะฮะ คั่วแล้วทอดนะครับผม ด้วยกันนะครับ โย่ แบบนี้นะฮะ แสดงว่าในเมนูนี้จะต้องมีความกรุบกรอบ ความ crispy
ใช่ค่ะ
นะฮะ แล้วก็จะมีความแซ่บ
ในซองนี้เป็น vegetarian นะคะ ก็คือมีธัญพืชแล้วก็มีใบชานะคะ ถ้าใครบ่กิน vegetarian ก็เอาหมูสับ จ้ะ เอาลูกชิ้น เอาอะหยังมาใส่ก็ได้
ครับผม นะคะ เอารถถังใส่ได้ก่อ
ได้หมดค่ะ
โอเคนะครับ
ถ้าคุณรับประทานได้
นักการเมืองอาจจะชอบ โอ้ย ใส่ปูนใส่ทรายไปตวย
กัด
<laughs> นะครับ กินบ่อย นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาลงมือทำกันก่อนนะครับผม จ้ะ อันดับแรกนะฮะ ใส่หอมแดงนะฮะ ใส่หอมแดงนะครับ นะครับ เข้าไปนะครับ ใส่หอมแดงนะครับ แล้วก็ต้องใส่พริกต่อไปนะครับเพื่อนๆ วืบ แบบนี้ อ้าว นะครับ แล้วก็ใส่มะเขือเทศจ้า นะครับ มานะฮะ
แล้วต้องปรุงรสด้วยน้ำตาล น้ำปลาไหม
ไม่ต้องปรุงแล้ว เพราะว่าในนี้เนี่ยเราต้องชิมก่อนนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนั้นนะฮะ กรมทรัพย์สินทางปัญญาจะชอบหรือเปล่านะครับผม นะครับผม อ่ะ นะครับ ใส่นะครับผม ใบเมี่ยงใบชานี่นะฮะ บ้านไอ้โจ๊กฮ้องเมี่ยงนะครับ กลิ่นนี่มันเมี่ยงชัดๆ นะฮะ อื้อหือ กลิ่นมันเหมือนเมี่ยงพี่แอน เหมือนเมี่ยงตี้คนเฒ่าแม่อุ๊ยเอาไว้กิ๋นนะครับเพื่อนๆ จิม จิม
กลิ่นเหมือนเมี่ยง แล้วก็กลิ่นแหมอย่างก็เหมือนน้ำผักพี่โจ๊ก น้ำผัก
เหมือนเมี่ยงแต๊ๆ เลยนะครับ เหมือนใบเมี่ยงนะครับเพื่อนๆ ใผเกยกิ๋นเมี่ยงนะครับ ส่งหัวใจ๋มารัวๆ นะครับ อ้าว สวัสดีจ้านะฮะ คุณนิตยานะฮะ
แต่จะออกมันๆ หน่อย เปรี้ยว มันๆ แล้วก็มันด้วยความตี้เปิ้นหมักกับน้ำมันมาแล้ว
จ้ะ อือฮึ นะฮะ อุ๊ย อร่อยนะพี่แอน
อ่ะ เปรี้ยวๆ แต่บ่เปรี้ยวมากนะคะ เผ็ดนิดนึง
เจ็บแค้นเคืองโกรธโทษ อ่ะ เผ็ดแค้นเคืองโกรธ
เผ็ด
เผ็ดนะฮะ อ่ะ ใส่นะฮะ นี่เลยนะครับ ถั่วนะฮะ ซึ่งประกอบไปด้วยถั่วลูกไก่ ถั่วลิสง ถั่วแปจีนะฮะเพื่อน
โอ้ หลายถั่วเลย
แค่ถั่วแปจีนี่ก็คุ้มแล้ว แม่น เพราะว่าหากินยากมาก เอาได้ชิมก่อนนะฮะ โอ้ มีถั่วปากอ้า อื้อหือ กรอบ เค็มๆ เขาคลุกเกลือมาแล้ว
ถึงว่าเปิ้นบ่ต้องหื้อเฮาได้ปรุงรสอะหยังแล้ว
นะฮะ อ่ะ ต่อไปนะฮะ ใส่เต้าหู้นะฮะเพื่อน
ตู้หู้
มาจ้า มาจ้า ลูกหนอน อ่ะ ลูกหนอนเกรียน ลูกหนอนเกรียนนี่ลูกหนอนโดนบล็อกนะ นี่ คำสั่งจาก
ประกาศสิทธิ์จะบล็อกแล้วนะ
อ่ะ ต่อไปนะฮะ ใส่นี่เลยครับ ผักชีนะครับเพื่อน นะฮะ ใส่ผักชีนะครับ เข้าไปนะฮะ แล้วก็ใส่ต้นหอมเข้าไป เอ้า มันอยู่ในถ้วยเดียวกั๋นนะครับ
จ้ะ ผักชีต้นหอม เฮาบ่ต้องใส่น้ำมันแล้วพี่โจ๊ก
บ่ต้องใส่น้ำมันแล้ว
เพราะว่ามีน้ำมันอยู่ในใบชาตี้หมักไว้แล้ว
นะฮะ นะครับ ต๋อนนี้พี่มารายก่ำลังทักทายกับลูกหนอนนะฮะ เอา ทีนี้นะฮะ เราจะคนก่อนนะฮะ
อันนี้ อันนี้ อันนี้
นี่นะครับ ใช้ทัพพีกะลาเนี่ยนะฮะ ออกจากกะลาให้รู้ว่ามันมีมากกว่า
โอ้ โอ้
เออ นี่นะฮะ พี่ฟอสเมอร์เดอร์ด็อกเข้าสิงนะครับ เลี้ยว
เสื้อลาย
เลี้ยวขวาเข้าไปโคราช
จ้ะ
นะฮะ
เป็นสโลแกน
โอ้ นี่นะฮะ นี่นะครับผม นี่ก่ำลังยำแล้วนะฮะ นะครับ อ้าว นะครับ โอ้ ปี้มารายบอกว่ารีบๆ หน่อยพี่โจ๊ก รีบๆ หน่อยนะจ๊ะ นะฮะ นะฮะ โอ้โห นี่เราออกอากาศสองช่องนะครับผม ทั้งช่องโจ๊กโจ๊ก แล้วก็ช่อง AJ นะฮะ อุ้ย วันนี้นะครับผม น้องของเราไปก่อเรื่องนี่แอน
อะไร
ไปแอบขโมยกล้วย
เหรอ
แล้วเจองอโองูนะฮะ
งูเปิ้นพิทักษ์กล้วย
บาปนะโยมนะฮะ อ้าว ใส่มะนาวเข้าไปนะครับ เราเอามา
เราชิม สองอัน ชิมแล้วเหรอ ชิมก่อนไหมว่าควรจะใส่ไหม
ดู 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 มันต้องใส่ มันต้องใส่
ชิมดู ใส่หน่อยนึง
ใส่หน่อยนึงนะฮะ นี่นะครับ
สองกีบ
บีบนะฮะ โอ้โห เสียดายเนาะ ถ้าเรามีถั่วพูนะ เราก็จะเอามาซอยใส่นะเพื่อน
ๆ เอาถั่วพูมาแอ้มนี่ โห สุดยอด
เรารักถั่วพูนะฮะ ถั่วพูไม่รักเรา ถั่วพูจากเราไป แน่นะฮะ
เราจะสร้างถั่วพูใหม่
นี่นะครับผม โอ้ย เป๋นคนเมืองคนเหนือมันก็ดีจะอี้นะครับเพื่อนๆ นะ มันมีของกิ๋นแปลกๆ ของกิ๋นประหลาดๆ นะครับ แม่น หื้อเฮาได้รับชมรับชิมนะครับ แล้วเมนูตี้หันอยู่นี้ในเบื้องหน้าของทุกคนนะครับผม นี่ก็คือในซองนี้นะครับ ยำใบชานะครับ หรือว่า YUZANA นะฮะ YUZANA นะฮะ เป๋นของกิ๋นของ
คนงกก็จะออกสองช่อง
นี่นะฮะ ของเราบอกเลยนะครับ ออกสองช่องนี่เราไม่บริสุทธิ์นะ เราตั้งใจนะ เราตั้งใจ เราไม่บริสุทธิ์ เราไม่คลีน ช่องเราไม่คลีนนะฮะ นี่นะฮะ อ้าวนะฮะ
เต้าหู้นี่ดูเผินๆ ก็เหมือนลูกชิ้น
นะฮะ ชิม ชิม ชิม
ชิมอีกรอบ ชิมอีกรอบ
ทอล์กโชว์นะครับ ไม่ใช่รายการทำอาหารนะครับผม นะฮะ ลูกหนอนแซวมาแล้วนะครับ
เปรี้ยวละ
นะฮะ โอเคนะ เสิร์ฟได้ยัง เสิร์ฟได้แล้วนะครับ อ้าว เดี๋ยวจะหื้อเพื่อนๆ ดูหน้าต๋าก่อนนะครับ กับยำ YUZANA นะฮะ นี่ อ่ะ พี่แอน อร่อย อร่อย ภาษาไทยใหญ่
หวานเป๋นใจ๋
หวานเป๋นใจ๋นะฮะ Sweet is heart
เป๋นใจ๋นี่คือนักๆ อ๋อ หวานนี่นักๆ หวานในกำไทยใหญ่ก็แปลว่า อร่อย
นะครับผม เรียกว่า
หวานเป๋นใจ๋
หวานเป๋นใจ๋นะครับ
อร่อยเป๋นใจ๋นี่คือนักขนาด
ปี้มา
ล้ำขนาดนะ
ปี้มารายบอกว่า คนตังบ้านปี้ตี้ตังต่างประเทศตี้บอกว่า sweet is heart
Sweet is heart โอ้โห
Sweet ก็หวาน is ก็เป๋นอยู่คือ เป๋นใจ๋ก็ heart อ๋อ นะ ลายลูกก็ heart
แปลเป๋นตั๋ว แปลตรงตั๋ว
ถูกต้องเลยครับ แล้วลูกหนอนบอกว่า เฮ้ย ที่สุราษฎร์ไม่มีแบบนี้นะ ที่สุราษฎร์บอกว่า หรอยแรง หรอยแรง นะครับผม
มันก็ภาษาคือกั๋น
ส่วนกำเมืองบ้านเฮานี่ก็คือ ลำนะฮะ ลำนี่คือลำธรรมดา คืออร่อยแบบธรรมดานะ แต่ว่าลำใบ้ลำบอดนะฮะ โอ้โห โคตรอร่อยนะครับ
ลำใบ้ลำง่าวอะ
โอ้ ไม่ใช่ ไม่ได้แบบใช่ละนะครับ นี่เลยนะครับผม สำหรับเมนูเฮานะครับ ใครอยากจะลองผลิตภัณฑ์จากนี่นะฮะ YUZANA นะฮะ ไอ้โจ๊กติดแท็กไป 10 ผลิตภัณฑ์นะครับ ไปเลือกเอาที่ถูกที่สุดแล้วเอามาลองยำนะฮะ บอกเลยว่าอร่อยมาก แต่ว่าไอ้โจ๊กจะได้กิ๋นนะฮะ นี่ก็จิ้มเลยนะฮะ
บางสูตรก็ใส่แครอทซอย กะหล่ำปลีซอย
นี่นะฮะ
เข้าไปคลุกเคล้าคลุกเคล้ากั๋นนี่นะคะ
เรามาหลอกล่อช่องนี้เลยนะครับ สวัสดีครับพี่ถาปณีครับ
สวัสดีค่ะ
อื้อหือ อื้อหือ
อู้บ่ออกเลยทีเดียว
นึกออกแล้ว ถั่วยำนี่นะฮะ เกยกิ๋นตี้ไหนเกยแล้ว
เกยไหน
ตี้อาบัง
อ๋อ
อาบังขายถั่วนะครับ อาบังขายถั่วเนี่ย เปิ้นจะเอาถั่วหลายๆ อย่างเนาะ หาบไว้บนหัวเฮาอยากกิ๋นเฮาก็ชี้
จ้ะ
ชี้ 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 แล้วพอเฮาได้เสร็จมาปุ๊บนะครับ อาบังก็จะเอามีกระป๋องน้อยๆ นะฮะ เอาต้นหอมผักชีใส่ไป บีบเกลือเข้าไป เอ้ย บีบเกลือ บีบมะนาวเข้าไป
โรยเกลือ
โรยเกลือ ย่ง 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 ใส่พริกขี้หนูปุ๊บปุ๊บ ใช่เลยพี่แอน
ขาดแต่อาบังนี่ขาดใบชาอย่างเดียว
นะฮะ แล้วจะนอนหลับหรือเปล่าเนี่ย
ฮะ หลับสิ อย่างเธออะ
อร่อยมาก อร่อยมากนะครับ อยากจะลองซื้อนะครับผม นี่เลยนะฮะ นี่นะครับ ติดแท็กผลิตภัณฑ์เรียบร้อยนะครับผม ที่ข้างล่างนะฮะ ที่ถุงสีฟ้าเลือกซื้อนะครับ เลือกซื้อไปได้เลยนะครับผม ซื้อซองเดียว 10 บาท ค่าส่ง 30 บาทนะฮะ ซื้อไปหลายๆ ซองนะครับผม ซื้อเหมาที่ช็อปที่ถูกที่สุดนะครับผม ค่าส่ง 30 บาทเหมือนกันนะครับ ถ้าเก็บเหรียญเก็บคอยน์นะครับผม รับรองลดเหลือกว่านั้นนะฮะ
ค่าส่งส่งฟรี
ถูกต้องนะฮะ เดี๋ยวกำหน้าจะมาสอนการเล่นเกมในช้อปปี้เพื่อหาคอยน์หาส่วนลดนะครับผม ถ้ามีโอกาสว่างนะครับ จะเอาไว้ลดนะครับ เวลาเราซื้อของนะครับแหมบ่เมินนะครับผม
ใช่
จะมีช่วงวันที่ 12 12 นะฮะ
ใกล้เข้ามาแล้ว
ใกล้เลยนะฮะ สายช็อป สายซื้อนะฮะ อย่าลืมพลาดช่องไอ้โจ๊กครับ ไอ้โจ๊กจะเอาของมาขายเยอะมาก
แล้วสายขายอย่างเฮาก็รีบปักหมุด รีบลงตะกร้าเลย
ถูกต้องเลยนะครับผม อยากจะซื้อของดีๆ ดังๆ นะฮะ อยากซื้อตู้เย็นไปเลือกที่ช่องลูกหนอนนะครับ อยากซื้อเขียงนะฮะ อยากซื้อไมค์นะครับผม อยากซื้อพาวเวอร์แบงค์ไปที่ช่องน้องยงนะฮะ
ซื้อกระทะบ้านน้องยง
อย่างเฮานี่ขายอย่างขายไมค์ K9 นะครับ สำหรับทำคอนเทนต์นะครับ เลือกซื้อกันได้เลยนะครับ เลือกซื้อเลือกหากันนะฮะ
จ้ะ
นะฮะ ตามนั้น ตามนั้น
อยากได้น้ำป๋า อยากได้ฮา จ้ะ ไปบ้านพี่สีบาน
จ้า นะฮะ โจ๊กเกอร์ โจ๊กเกอร์นะครับผม ลองพิมพ์แล้ว มันยังไม่เจอครับ เช่นเดียวกันนะครับ ไอ้โจ๊กไปพิมพ์ช่องยงทูอีทก็บ่เจอนะครับ แต่เฮาจะเจอของคอนเทนต์ที่มันออกมาเป็นหน้าเป็นหน้านะครับ แต่ตั๋วช่องยังบ่เจอเตื้อ เพราะว่าพวกเราสองคนนะครับ ทางช่องที่จริงเราเนี่ย มันเป็นช่องน้อยๆ อยู่ครับ นะฮะ สำหรับคนที่ไปตามหาช่องโจ๊กโจ๊กไม่เจอนะฮะ
ค่ะ
นะครับ
อีกหน่อย อีกหน่อยจะบอกว่า
บล็อกมาได้ไหม อาจารย์เบียร์ อาจารย์เบียร์ เห็นเพื่อนทำคอนเทนต์บ่อย เบื่อมาก เบื่อมาก
แกก็บล็อกมันเลย
เออ นั่นแหละฮะ
บล็อกมันเลยสิ
นะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับผม พี่ถาปณีนะฮะ น้องยงนะครับ น้องลูกหนอนนะครับ แล้วก็น้องอีกก็ตะเกียคนแรกเลย
นิตยา
นิตยานะครับผม และฝั่งช่อง AJ นะครับ ขอขอบคุณเลยนะครับ เป็นที่สุดเลยนะครับผม ปี้ไมลายนะฮะ แล้วลูกหนอนนะครับผม ASMR ของเรานี่นะฮะ อ้าว แล้วก็อ้ายฟันฟานนะครับ
ค่ะ ป้อน้องฟานนะคะ
นะฮะ โอเคครับ เฮาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เฮาอยากจะดูว่าเขาเก็บกล้วยไปทำอะไรนะฮะ เราสงสัยมากเลยนะครับ มีช่องช่องนึงไปลงไปเก็บกล้วย
เขาเก็บช่องหนึ่ง บ้านหนึ่ง แล้วเขาจะไปทำอีกบ้านหนึ่งนะ
นะ เดี๋ยว
เป็นปริศนาธรรมอยู่นะ
เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเมนูกล้วยในวันนี้จะเป็นเมนูอะไร
จ้ะ
แล้วก่อนหน้านี้นะครับผม ก่อนที่จะได้มาเป็นกล้วยห้าลูกเนี่ย ไปทำวีรกรรมอะไรไว้นะฮะ ติดตามก่อนที่ยงจะเตรียมของนะครับผม ที่ช่องยงแฮปปี้อีทใช่ไหมใช่นะครับ
ใช่
ยงแฮปปี้อีทนะฮะ
แต่ความเป็นไปเป็นมาอยู่ตี้ยงแฮปปี้แชร์
จ้ะ นะฮะ น่ากลัวมากเลยนะครับผม เนี่ยถ้าพิษแล่นถึงหัวใจนี่เรียบร้อยเลยนะครับนะครับผม
ค่ะ
โอเคครับ ฝากไว้ตัว
ดีนะน้องวิ่งเร็ว
เหรอ นะครับ โอ้ย นะฮะ
วิ่งเร็ว
ครับ ตอนไอ้โจ๊กดูนั่นเหมือนพี่หมูเด้งวิ่งอะ เอานะครับ อ่ะ หยอกล้อกันพอสมควรนะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ นะครับ ที่มาดูกันนะครับ ขอบคุณนะครับ อย่างใดแล้วขอให้พรทุกสิ่งทุกอย่างที่มีในโลกมนุษย์เนี่ย สะท้อนกลับไปหาพวกท่านนะครับผม
ค่ะ
นะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ
นอนหลับฝันดีนะครับ พรุ่งนี้ใผหยุดก็นอนหลับก่อนนะครับ บ่ต้องขึ้นไลฟ์วันค่ำคืนฮุ่งนะครับ สงสารโทรศัพท์นะครับ นะ นะครับ พี่แอนไปให้